ในที่สุดก็ได้รู้ความจริงว่าทางสหรัฐได้ยอมรับอยู่เบื้องหลังในการโจมตีเรือมอสกวาทำให้รัสเซียสูญเสียหนัก สื่อสำนักข่าวเอเจนซี่ เอ พี เจ้าหน้าที่สหรัฐได้ยอมรับว่ามีการส่งข่าวกรองลับให้กับยูเครนถึงพิกัดที่ตั้งเรือลาดตระเวนมอสกวาก่อนที่มิสไซล์ต่อต้านเรือเนปจูนสองลูกจะเปิดฉากโจมตีจนเรือล่มเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแต่ก็ได้ยืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการโจมตีแต่อย่างใด ซี เอ็น เอ็น สื่อสหรัฐได้รายงานว่าวันนี้วันที่ หก พฤษภาคมว่ากองกำลังยูเครนพบเรือรบรัสเซียในทะเลดำและได้ติดต่อสหรัฐเพื่อทำการยืนยันว่าเป็นเรือลาดตระเวนที่ชื่อว่ามอสกวาแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยกับ ซี เอ็น เอ็น โดยได้บอกว่าฝ่ายสหรัฐได้ยืนยันและตอบกลับไปว่าใช่พร้อมที่จะให้ข่าวกรองลับทั้งที่ตั้งแต่ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทางสหรัฐรู้ว่าเคียฟจะลงมือโจมตีเรือมอสกวาด้วยหรือไม่ทว่าแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับสื่อ ซี เอ็น เอ็น ได้กล่าวว่าฝ่ายสหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงมือโจมตีในครั้งนี้โดยเรือลาดตระเวนมอสกวาได้จมลงเมื่อวันที่ สี่ เมษายนเกิดขึ้นหลังจากที่เคียฟได้ยิงมิสไซล์ต่อต้านเรือเนปจูนของตัวเองจำนวนสองลูกซึ่งได้สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกองทัพรัสเซียในทันทีส่วนสื่อ เอ พี ได้รายงานเพิ่มเติมว่าแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ของสหรัฐได้เปิดเผยกับสื่อ เอ พี ว่าจากการที่มอสโกได้โจมตีทางชายฝั่งยูเครนจากกลางทะเลซึ่งมันส่งผลทำให้สหรัฐป้อนข้อมูลข่าวกรองลับต่างๆให้รวมไปถึงข่าวกรองพิกัดของเรือรบรัสเซียเหล่านั้นด้วยทางรัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เพิ่มความพยายามในการที่จะแชร์ข่าวกรองทางการทหารและก็เพิ่มในการสนับสนุนทั้งยุทโธปกรณ์และก็มิสไซล์ให้ยูเครนเพื่อใช้ในการป้องกันการบุกจากรัสเซียด้วยสื่อ เอ พี ได้ชี้ว่าการเปิดเผยว่ามีการสนับสนุนของสหรัฐในการปฏิบัติการจมเรือลาดตระเวนมอสกวาได้เกิดขึ้นหลังจากที่พรรครีพับลิกันได้ออกมากดดันให้รัฐบาลของไบเดนได้เพิ่มความช่วยเหลือยูเครนมากขึ้นในขณะที่ผลโพล เอ พี น็อกที่ได้รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนได้บอกว่ามีข่าวว่าอเมริกันชนจำนวน ห้าสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่คิดว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะมีความแข็งแกร่งมากพอในการตอบโต้กับรัสเซีย แล้วก็มีรายงานว่าสหรัฐได้ส่งข่าวกรองให้กับยูเครนในการปฏิบัติการโจมตีเรือลาดตระเวนมอสกวานั้น ซึ่งสื่อ เอ็น บี ซี News เป็นผู้ได้ออกมารายงานเป็นเจ้าแรก โดยแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่สหรัฐได้เปิดเผยในวันพฤหัสบดีได้ยืนยันกับสื่อ เอ พี ว่าฝ่ายสหรัฐไม่ได้รู้ว่าเคียฟมีการที่จะวางแผนที่จะโจมตีเรือมอสกวาจนกว่ากระทั่งปฏิบัติการได้เกิดขึ้นไปแล้วถึงได้รู้ โดยสื่อ ซี เอ็น เอ็น ได้ชี้ว่าการที่ออกมายอมรับการมีส่วนช่วยทางข่าวกรองในทางลับให้แก่ยูเครนจากสหรัฐในครั้งนี้อาจจะทำให้เกิดคำถามถึงเส้นแดงที่มีระหว่างสหรัฐและรัสเซียในการที่ทางวอชิงตันจะสนับสนุนทางการทหารต่อยูเครนนั้นจะเป็นเช่นไร โดยได้บอกว่าทางเราจะไม่ส่งที่ตั้งของผู้นำทางการทหารระดับสูงในสนามรบหรือร่วมในการตัดสินใจต่อเป้าหมายร่วมกับกองทัพยูเครน ซึ่งเป็นคำกล่าวของโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐจอห์นเคอร์บี้ และเคอร์บี้ก็ยังได้เสริมกล่าวบอกอีกว่าฝ่ายยูเครนรวบรวมข้อมูลที่ทางเราและพันธมิตรชาติอื่นๆได้ส่งข่าวกรองลับให้คนเหล่านั้นได้รวบรวมด้วยตัวเองในสนามรบ คนเหล่านั้นได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง และพวกเขาก็ได้เดินหน้าปฏิบัติการเหล่านั้นด้วยตัวเอง